ไปพี่น้องเอ้ย สภาพบ้านยาย ฝนดีหลายพี่น้อง ตื่นมาตี 5 น้ำเข้าบ้านเต็ม อันนี้สภาพครัวบ้านยาย นู่น เต็มไปเบิดอโลด พุ้นนะคะ อันนี้ด้านในโตบ้าน โอ้ย ฝนดีปีนี้ อยู่จั่งใดอะฮะนะ <laughs> พุ้นนะจ๊ะ โอ้ ฝนดี ฝนดี ตื่นขึ้นมาว่าลอยละล่องเบิด เสียงอิหยัง ก้องแก้งก้องแก้ง นี่ในโตบ้านยาย ฝนดีคัก ไปเบิ่งด้านนอกกัน น้ำเต็มคลอง ฝนตกตั้งแต่ 3 ทุ่ม ฮอดตี 3 พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสภาพหมู่บ้านยายแหน่ แต่คลองก็ยังเต็มพอแฮงแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาทำเขื่อนกั้นคลองกันทรุดเนาะค่ะ ก็มาตีแบบไว้ให้รถแมคโครเพิ่นเข้ามาได้เนาะค่ะ ไปค่ะ หมู่บ้านยายน้ำท่วมอีกแล้ว อยู่ยาก อยู่ยาก นี่ค่ะ ฝนตกตั้งแต่ตี 3 อันนี้ตี 5 ครึ่ง ยายลุกขึ้นมา น้ำเต็มบ้าน เข้าถึงห้องโถง สภาพหมู่บ้านยายเนาะค่ะ หมู่บ้านยายมันก็ปลูกมาตั้งแต่ พ.ศ. 33 ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านต่ำสุดซุมื้อนี้ เพราะว่าล้อรถก็จนจมเนาะค่ะ เอาวางถังขยะไว้ มิดเบิด จ้ะ ถังขยะก็ลอยล่อง เฮาก็เก็บเข้ามา หมู่บ้านยายเพิ่นเริ่มสร้างตั้งแต่ พ.ศ. ต้น พ.ศ. กลางปี 32 33 34 ก็เสร็จเนาะค่ะ 34 กลางปี ยายก็ย้ายมาอยู่ 35 ต้นปี ก็แต่กี้ก็เป็นพื้นที่สูงนี่แหละค่ะ ล้อรถ บัดนี้เอาไปเอามาหมู่บ้านใหม่เกิดขึ้น เพิ่นก็ถมสูงถมสูงเนาะค่ะ หมู่บ้านยายก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านที่ต่ำกว่าหมู่เลย เพราะว่าสร้างก่อนหมู่เนาะค่ะ เนี่ยสภาพ อันนี้ตี 5 กว่าแล้วค่ะ ตกแต่ 3 ทุ่มฮอดตี 3 โอ้ ค่อยๆ เด้อ <laughs> บิดเลยดีกว่ามั้ง ถ้าอย่างนี้กลัวล้ม บิดเลย เออ จ้ะ เพิ่นไปทำงานก็ลำบาก ไปส่งลูกไปลงทำงานพู้นน่ะจ้ะ ตลอดแนวเลยค่ะ สภาพหมู่บ้านยาย ฝนดีคัก ปีนี้ได้รอบที่ 3 แล้วค่ะ ปีนี้ นี่ค่ะ ตลอดแนวเลย รอบที่ 3 แล้ว การไปทำงานก็ยุ่งยาก แต่ว่ารอบนี้หนักสุดเลยค่ะ รอบนี้หนักสุด เข้าถึงในบ้านยายตามที่ยายถ่าย โอ้ ไม่ค่ะ เพิ่งจะ มันก็นี่สูงสุดค่ะ ปีนี้ค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเรากลายเป็นต่ำแล้ว เพราะแต่ก่อนน่ะ แถวนี้มันยังไม่มีหมู่บ้านเยอะ เขาก็มาทำใหม่ เขาก็ถมสูงขึ้นสูงขึ้นพี่ เออ นี่ค่ะ ในซอยนี้ค่ะ นี่หนักสุด ในบ้านหนูเต็มเลยพี่
ใช่ ใช่ โอ้โห เหรอ เข้าในบ้านเลย
เข้าในบ้านเลยค่ะ ครั้งนี้ แต่ก่อนก็แค่เข้าครัว
เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไง มันก็ต้องทนอยู่ เพื่อนบ้านเพิ่นมาอยู่ใหม่เนาะค่ะ เพิ่นตกใจ เพิ่นว่าอย่างนี้เข้าประจำเหรอ เพิ่นว่า ก็เลยบอกเพิ่น บ่ มีครั้งนี้ละ สูงสุดเนาะค่ะ นี่ค่ะ สภาพหมู่บ้านยาย โอ้ อันนี้ก็สิ 6 โมงแล้วเนาะ เริ่มสว่าง อ้อ เมฆก็ยังหนาอยู่ค่ะ มีสิทธิ์มาอีก นู่นจ้ะ ดีว่าบ้านยายสองชั้น เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านขึ้นไปชั้นที่ 2 ไปอยู่ชั้นที่ 2 ดอก เพราะว่าข้างล่างอะน้ำเต็มเบิด อ๋อจ้ะ สภาพก็อยู่ยากขึ้นซุมื้อเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกใหม่เพิ่นก็ถมสูง ถมสูงเนาะค่ะ หมู่บ้านยายก็เลยกลายเป็นแอ่งน้ำ นี่แหละค่ะ สภาพบ้านยาย โอ้ย วิดน้ำ เทื่อยายว่าคันตกซ้ำมาอีก คือสิบ่ได้วิดออกดอก คือสิอยู่ในจั่งซั้น นี่ค่ะ ฟ้าก็ยังมืดอยู่ นี่ ยายว่ามีสิทธิ์ตกอีกอยู่เด้ สภาพหมู่บ้านยายเนาะก็ 30 กว่าปีละ พู้น ยายว่ามีสิทธิ์ตกอีก ก็คือสิอยู่ในน้ำจั่งซี้ละเบิดมื้อ เคยอยู่ในน้ำแบบนี้สามมื้อก็มีค่ะ นี่ค่ะ ยายก็อยากเก็บภาพน้ำท่วมหมู่บ้านยายมาให้ชมกัน บ้านพี่ๆ น้องๆ ท่วมบ่คะ ในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลหรือต่างจังหวัดค่ะ ยายก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่ชมคลิปให้มื้อนี้ นี่ค่ะ เฮาก็ต้องอยู่ให้ได้เนาะค่ะ ในเมื่อเฮาซื้อบ้านแล้ว สิเกิดอิหยังขึ้น เฮาก็อยู่ให้ได้เนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ